Не знаю, может быть, хочу уходить, потому что просто это не для меня, ты знаешь. Все-таки не для меня. Ага. Ну, а ты чего? Да ты что, а он чего? А, правда? Помнишь, который ты мне обещала? Еще с того дня рождения. Да ты что? Да, сейчас, сейчас. Да.
นั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจ นั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจ บอก เลยเอ้ยบอกนั่งเลย นั่งเลยแล้วเป็นไงเป็นไง
เครียดนัก พักเถอะ
ค่ะนะคะก็เข้าสู่ช่วงของหญิงพูดร้อยเรื่องหญิงอยากรู้อีกสักช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งท่านเป็นจิตแพทย์นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลพหลพยุหเสนาคุณหมอจุมพลสมประสงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
ใช่
อย่างที่พี่พึ่งแนะนำไปช่วงต้นรายการนะคะว่าเป็นคุณหมอจิตแพทย์นะคะก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เจอนะคะส่วนตัวเองที่จริงเราก็เรียนจิตวิทยามาเหมือนกันนะคะคุณหมอก็เลยอยากรู้ว่าวันนี้เนี่ย
โอ้ครับครับ ดีครับ
พวกเราเนี่ยคนจังหวัดกาญจนบุรีที่ถือว่ามีสถิติการเครียดมากแค่ไหนคะ
โดยทั่วไปเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีตัวเลขแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อือหืออือหือ
ค่ะ
แต่ก็มีคนทำวิจัยอยู่นิดหน่อยว่าเอาไอ้เรื่องความเครียดในชุมชนต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็พบว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับ กลุ่มทั่วไปของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
อือหือ
ประมาณ 20% ของประชากรที่เครียดที่ว่าเริ่มจะมีปัญหานิดๆแล้ว
อืม
ค่ะ
เครียดแบบไปแบบเหมือน
ที่ควรจะต้องหาคนปรึกษาแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนคนที่แบบว่าไปคุ้ยขยะหรือฆ่าตัวตายอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อคงไม่ใช่คือเรามองว่าเครียดเนี่ยมันก็ทุกคนก็มีความเครียดเป็นธรรมดา
อือหืออือหือ
ค่ะ
ใช่ไหมความเครียดนี่มันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานักเรียนไม่สอบก็ไม่อ่านหนังสือนะ
ค่ะ
สอบยังไม่อ่านเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> นั้น
ไปไม่ทันนัดก็เครียดใช่ไหมคะหรือทุกโอ้ความมี
แค่เครียดแล้ว แค่
โอ้มีเยอะมาก
ความ ใช่
แทงหวยไม่ถูก
เลยเนี่ย
ก็เครียด
มาแล้วเครียด
แต่หัวหนูเครียด
แหมเฉียดล
สามีไม่รักลูกไม่อืยู่ในโอวาทนะคะทุกอย่างเครียดหมด
มกลับ มันนั้นความเครียดเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันเริ่มจะมีปัญหาอันเนี้ยเพราะว่าคนที่เครียดในระดับที่ควรจะต้องหาคนปรึกษาเนี่ย
ค่ะ อ่า
ก็ประมาณสัก 20%
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทั่วๆไปแล้วคนเราปรึกษาตัวเองนะคนเรามันมีศักยภาพอะเวลาเครียดถ้าเรา
อืม
อืม
นึกถึงเราสมัยก่อนเราผ่านมา
อืม
แทบล้มประดาตายนะมันก็ผ่านมาได้โดยไม่ต้องไป
ใช่ใช่ ใช่
หาจิตแพทย์นะ
อืมอืมค่ะ
ค่ะค่ะ
มันคนเรามันมี ศักยภาพอยู่
แล้วจริงๆแล้วความเครียดเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุที่แท้จริงของโรคอะไรได้บ้างคะ
ความจริงเนี่ยหลายคนยังบอกโอ้อย่าเครียดมากเดี๋ยวเป็นบ้านะอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อ่า
เราคงต้องตรงนี้เป็นโอกาสดีจะได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วแทบจะไม่ ได้เป็นเหตุเลยอาจจะเป็นปัจจัยได้
อืม
ทำให้อาการแย่ลง นะฮะคนโรคจิตที่เดินตามถนนที่ว่าคุยขยะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะ ถ้าใส่เขาเครียดๆมากๆเขาอาจจะอาละวาดขึ้นมาได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหตุ
อืม
อืม
นะฮะแต่ถ้าเป็นเหตุของอะไรได้บ้างเนี่ยเราพบว่าคนที่เครียดแล้วแต่ว่าเราการปรับตัวกับความเครียดยังไง
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่จะมาเป็นเหตุทางโรคทางกายมากกว่า
อ๋อค่ะ
เช่นปวดหัว
ไมเกร
อืม
น
ไมเกรนนอนไม่หลับปวดท้องเก็บกดเนี่ย
ปวดท้องลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
เนาะจัดการกับความเครียดไม่ถูกต้อง
อือหือ
ค่ะ
คือถ้าเราจัดการกับมันได้ถูกต้องมันก็ไม่เป็นไร
อือหือ
แต่บางคนนี่พอเวลาเจอความเครียดแล้วหนีหรือเก็บกด หรือว่า
อืม
ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะมีผลกระทบ
อืมอืม อืม
ต่อตัวเราเองต่อคนรอบข้างด้วย
อืมเห็นไหมเห็นไหมอย่างที่พี่เพิ่งบอกอะขับรถเดี๋ยวนี้รถติดก็เครียดโอ้โหแบบ
บางที โอ้ยเมื่อกี้ขับรถมาโดนจี้ซะนะกำลังนั่งเลย
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่โดนจี้
<laughs> จี้ยังไงอะ
โดนจี้
มันจี้แต่
จี้ท้ายหรือ
ทั้งที่
อ่า
เปล่าคะ
ข้างหน้าก็ไฟแดงไม่รู้จี้ทำไม
อ่าฮะ เขาอาจจะเครียดใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋
เขาอาจ
คะ
อ
จะเครียดก็ได้
ค่ะ
คือมานั่งนึกสมัย
ค่ะ
ไปเมืองนอกนะขับรถเข้าเมืองนี่ไม่เกิน40นะ
ค่ะ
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 มี CCTV จับตลอดเวลาถ้าเกินปั๊บ
ค่ะ
เรียกไปเลยมี
อืม
ค่ะค่ะ
ตำรวจจับเลยของ
อืมอืม
ค่ะ
เรานี่อยู่ในเมืองแท้ๆวิ่งกันเป็นร้อย
โอ้
ค่ะค่ะ
นะคะก็ต้องช่ว็ยกันนิด
ก แต่นี่มันเริ่มชินแล้วไงฮะ
อุ๊ยแต่มันก็เครียดนะคะ
<laughs> อันนี้วิธีแก้เครียดว่ะ
แก้มันเครียดจนชินเครียดจนชิน
ถึงเราจะรู้สึกว่าเราชินน่ะแต่เรา
แต่มันไม่ถูกต้องนะ
นะพอถึงเวลาเรา
อ่า
มันไม่ถูกต้อง
ก็เครียดอยู่ดี
ได้
เรารู้สาเหตุของความเครียดแล้วก็รู้เรื่องของว่าความเครียดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีเหตุที่ก่อตามมาคือเรื่องของกายแล้ววิธีคลายเครียดให้มันถูกต้องนะคะคุณหมอคะ
วิธีจัดการ
วิธีจัดการกับความเครียดนะคะ
จัดการกับความเครียดนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยเท่าที่ทำงานมาเนี่ย น้อยมากเลยที่มีคนเครียดแล้วเดินมาปรึกษา นะ
อืม
บ้านเราอาจจะยังไม่ชิน
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณหมอ
ท่านี้สื่อเนี่ยจะช่วยได้เยอะเพราะส่วนใหญ่ขนาดในที่ทำงานเองเนี่ยเราเห็นหน้าบางคนเครียดๆนะเราบอกเป็นไงเจ๊วันนี้เป็นไร
คิ้วขมวดคิ้วขมวดมาเลยคิ้วเป็น
เขาจะบอกเลย
เส้นมาเลยใช่ไหมคะ
เป็นเลยคิ้วผูกโบเป็นเส้นมาเลยเป็นไงเจ๊เครียด
มาเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่เครียด
ไม่เครียดไม่รู้ตัว
อ่าไม่รู้ตัวด้วย
ไม่เครียด
เสียงสูงเลยไม่
เครียดไม่มีปัญหา
อืม
นะ แต่เรารู้แล้วมีเพราะส่วนใหญ่แล้วการที่ไปบอกว่าฉันเครียดฉันมีปัญหาเนี่ยมันผิดวัฒนธรรมไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็น
อ่า คุณหมอคะ เปิ้ลว่าคนไทยอ่ะคนไทยเวลาเครียดอ่ะไม่หาจิตแพทย์นะคะ
วิถีชีวิต ไม่หาแล้วครับ
หาหมอดู
หาหมอโอนี่ช่วยได้เยอะ
หาหมอดู
ช่วยได้
หมอดูก็เป็น
จริง
เยอะ
จิตแพทย์อย่างหนึ่งนะคุณเปิ้ล
ๆจริง
หมอดูนี่ช่วยได้เยอะ
หา
ๆคน
เลย
พระค่ะ
ไทยอ่ะ
หาพระ
ดิฉันเครียดทำบุญ
จริงๆ
เอาแค่ทำบุญ
คนไทย
เครียดรับประทาน
ใช
คน
่
ดิฉันเป็น
ไทยเครียดทำบุญเครียดหาหมอดู
อ่าครับครับ
อ่าจริงๆจริงๆแล้วคือ
แต่ดีนะครับมันมีทางออกเยอะถ้าเขาหาจิตแพทย์หมดตายแน่เลยจิตแพทย์ตายแน่
ค่ะ
แต่ฝรั่งเนี่ย
เพราะทุกวันนี้ก็เยอะมากั่
ฝร งเนี่ยนะคะเพื่อนพึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ฝรั่งเนี่ยเขาจะหา จิตแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
คือเขาพัฒนามาอย่างนั้น
ถูกถูกในต่างประเทศ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ของเราเนี่ยมันไปยกกระโยงเข้ามาเลย
เพิ่งรู้แหละเพราะเขาไม่มีหมอดู
หมอดู
<laughs> มีไหมคะมีไหมคะ
มีฝรั่งเองเนี่ยตัวชอบหมอดูเลยนะครับแล้วก็
อ๋อเหรออืม
คือจิตแพทย์ก็จะเป็นโจ๊กของฝรั่งไงไหมถ้าเราดูหนังเนี่ย
ค่ะอ๋อ
อืมอืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าก็จะพึ่งพาได้หมด
อืมอืมอืม
เพราะส่วนใหญ่ก็จะป่วยแต่ของเราคนเจ็บป่วยเนี่ยเข้าถึงจิตคือเข้าไปเนี่ยของเราเนี่ยคนที่ต้องการเจอจิตแพทย์
อะค่ะ
คือ
เยอะนะฮะ
คือพวกเราอะถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไปพบคุณหมอจิตแพทย์ถ้าบอกเพื่อนบอกญาติเวลาไปพบหมอ
อืม
เขาต้องว่าเราเป็นบ้า
จิตแพทย์เนี่ย
เออแต่
เขาจะมอง
อ๋อ
พูดถึง
ในเชิงว่าเรา
เขาจะมองว่าเราเป็น
ความเข้าใจ
เป็นจิต
บ้าเออ
อย่างของฝรั่งนิดหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเครียดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ เขาไม่ได้เจอจิตแพทย์นะฮะ
อืม
เขาไปบาทหลวงเขามีไอ้การส่งอารมณ์
อ๋อเขามีการอ๋อการส่งอารมณ์
อ๋อ
สอบอารมณ์กันตรงนี้ แล้วก็ในห้องที่มีกั้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่คนที่ป่วยทางจิตอย่างเชิงบอกว่า
ค่ะ คล้ายๆสารภาพบาป
10%ของประชากรนี่มี ภาวะเจ็บป่วยทางจิต
อืม
ที่ต้องรักษาของฝรั่งเข้าถึงเนี่ยนะเกือบ100%
ค่ะ อื
ของเราเชื่อไหมอย่างโรคซึมเศร้าเนี่ยตอนนี้เราพบ
ม
30%ของจังหวัดกาญเรามี 800,000 30%ก็ต้อง 20,000 นะ
อ๋
ประมาณนี้ปรากฏ
อืมอืม
อ
มาหาเราเนี่ยแค่ 2,000
อืมแล้วอย่างเงี้ย
คุณหมอคะใน
อีกหลายหมื่นไม่ได้มาหาอันนั้นมันแย่
จริงๆแล้วเราก็อาจจะซึมเศร้านะคุณหมอถ้าเกิดว่าเราซึมเศร้าเนี่ย
อันนี้ซึมแล้วใช่ไหมคะ
ซึมซึมเศร้าแล้วค่ะนี่ก็เริ่มซึมเศร้าเนี่ย
อันนี้ซึมแล้ว อันนี้คืออาการซึมแล้วใช่ไหมคะ
ซึมเศร้าแต่มันจะป่วย
เราจะจัดการ
เป็นโรคไหมมันต้องมาดูอีกทีว่ามันระดับไหน
อ๋อเราจะจัดการกับตัวเองยังไงคะ
อ๋อ
จัดการได้ไหมคะจัดการได้ไหมคะ
นั่นน่ะสิ เราจะพูดกันตรงนี้เลยนะว่าการจัดการไงเริ่มต้นอันแรกที่ว่าต้องรู้ตัวก่อน
ค่ะ
อืม
ไอ้วิธีการทำให้รู้ตัวนี่นะ
อะไรบ่งชี้คะว่าตอนนี้เรามีปัญหาแล้วเราควร
หนึ่งเราต้อง เขาเรียกว่าซื่อสัตย์กับตัวเองนิดหนึ่ง
อ่าอย่า
อืม
คือเราเครียดเราก็บอกว่า
โกหก อย่าหลอก
อืม
เราเครียดนะ
อย่าหลอกอย่าหลอก
เราเศร้าเราก็บอกว่าเศร้านะ
อ่า
อืม
อย่าหลอกตัวเองค่ะ
อย่างนี้อันแรกเลย
อืม
แล้วเราก็มาดูว่ามันมากไหม
อื
นะไอ้เบื่อเนี่ยมันมากไหม
อืม
มันพอจะจัดการเองได้ไหม
ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเราไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ลองดูที่พึ่งหาข้างๆสิ
อืม
นะใครที่พอคุยได้นะ ไอ้ที่เขาสบตายิ้มให้เราเนี่ยเหยื่อเราเราก็ไปคุยกับเขาแล้วมันดีขึ้นไหมถ้ามันยังไม่ดีอีกอาจจะที่พึ่งอื่นๆนะนักจิตวิทยาอย่าง
ค่ะ
ของเมืองไทยเรายังไม่มีเวทีให้
ค่ะ
ถ้าเป็นเมืองนอกจะมีที่เนี่ยเป็นสำหรับประชากรทั่วไปควรจะหานักจิตวิทยา
อืม
ค่ะ
อืม
นะถ้ามันเจ็บป่วยจนแบบเป็นมาเป็นปีแล้วไม่หายก็อาจจะต้องกินยาต้องได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรอันนี้ถึงเป็นจิตแพทย์
อืม อ
ความเครียดก็เป็นเหมือนหินปูนอย่างหนึ่งเนาะคุณหมอ
ืม
ความเครียดหนึ่งความเครียดผมว่าความเครียดนี่เป็นธรรมชาติ
เปิ้ล เป็นหินปูนทางอารมณ์คือถ้าเก็บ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 ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย
เป็นถ้าเรามองเป็นความทุกข์นะความเครียดเนี่ย ผมว่ามนุษย์เราเครียดตั้งแต่เกิด ออกมาถ้าใครเห็นในห้องคลอดมันก็ร้องออกมานะ
อ๋อมีใครเกิดมาแล้วยิ้ม
ไม่มีใครออกมาหัวเราะ <laughs> ไม่มี เกิดมาร้องหมดนะ ความเครียดเป็นธรรมชาติต้องมอง
ค่ะ
นะแต่เราจะอยู่กับมันยังไงจะจัดการยังไง
อ่า
โอ้
นะ
บริหาร
อันเนี้ยนะคะ
นี่สำคัญแล้วฝรั่งเองเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเอนมาหาทางพุทธทางอะไรมากขึ้นในเรื่อง
บริหาร
กำลังจะบอกเลยนะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เรา
ปัญญาบำบัด
เผชิญกับความเครียดเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่าก็คือหนึ่งเนี่ยสร้างภาพหลอกตัวเองด้วยคือไม่ยอมรับกับ
ไม่เครียดไม่
อื
ยอมรับกับตัวเองแต่ถ้า
เครียด
ม
เกิดบางคนที่แบบว่าเขารู้สึกว่า เขาซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรารู้เพราะเมื่อเรารู้ตัวเราก็จะมีเราสามารถจัดการกับอารมณ์ได้และสิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องมีคนรู้ใจเป็นเพื่อนก็ได้เป็นใครกันที่เรา
ค่ะ
ใช่
จะสามารถคุยกันได้
ทีนี้พูดถึงต่อไปเราจะจัดการยังไงสมมติเรายังไม่อยากไปหาคนอื่นนะอยากจะจัดการตัวเอง เราเครียดแล้วต้องรู้บางครั้งไม่ใช่แค่ว่ามัน จะมีอารมณ์เครียดนะบางทีอาการของความเครียดอาจจะมาหลายรูปแบบ
อื
เช่นปวดหัว
มเนาะ
กระเพาะอาหาร
ตึงต้นคอท้องอืดไปตรวจที่ไหนที่ไหนที่ไหนหมอก็บอกไม่เป็นอะไรหรอก
อ๋อปวดไหล่ อื
อืมคิดไป
ไม่เป็นไรหรอกคิดไป
ม
เอง
เองกินยานอนหลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
แต่ทางกายภาพเนี่ยก็แสดงออก
แล้ว ส่วนใหญ่
ขอบตาดำมีริ้วรอยอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ของเมืองไทยเราเนี่ยคนที่เครียดมักจะมาด้วยเรื่องอาการทางกาย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มาทางใจโดยตรงโอ้ฉันเห็นไหมอย่างสมมติเราดูละครเนี่ยถ้าเราดูของฝรั่งก็จะบอกฉันรู้สึกไม่สบายใจ
อ่
อืม
ไอ้สคริปต์อย่างเงี้ยของเมืองไทยไม่มี
า
อืม
ของเราว่าฉันรู้สึกโกรธจังนะวันนี้รู้สึกเธออะไร
อื
ใช
เขา
่
จะมีความรู้สึกเขาจะพูดแต่ในความ
ม
ค่ะ
รู้สึก
อ่านี่ตอนนี้เราคุยกันมารู้ละสาเหตุของความเครียดแล้ว
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็รู้เริ่มจะรู้ว่าวิธีจัดการแต่เดี๋ยวนะคะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเพราะคุณหมอจะมาเปิดเผยเลยว่าวิธีทำยังไงที่เราจะสามารถจัดการกับตัวเองให้ได้ดี พักกันสักครู่ค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บา
ดอกไม้
น
บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เราก็ยังอยู่กันที่ Samsung Shop นะคะแล้วก็อยู่กับคุณหมอจุมพลสมประสงค์ซึ่งเป็น จิตแพทย์
เนี่ย
ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเมื่อกี้เราทราบไปแล้ว ว่าสาเหตุของความเครียดอะไรบ้างแล้วก็จะเกิดอะไรแต่ตอนนี้คุณหมอจะมาบอกว่าวิธีขจัดกับคลายนะคะหมอคะตรงนี้สำคัญรอฟังอยู่
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเรารับฟังคนที่เครียดนะเริ่มต้นมาเนี่ยเขาก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยครอบครัวมีปัญหา
มีปัญหาไปหมดนะคะ
ที่ทำงานมีปัญหาสุขภาพ
อืม
ไม่ดีเครียดอยากตายต้องเป็นอะไรเนี่ยนะ
อืม อืม
การเงินมีปัญหาการงาน
ค่ะ
นะสารพัดเลย
สารพัดจริง
ซึ่ งเรามองดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนมันจะมองไปนอกตัวก่อน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ๆอืม
งั้นความเครียดจริงๆใครเครียดล่ะ
ก็เรา
ก็ตัวคนเครียดนะส่วนใหญ่บอกโอ้ยาดีไม่ยาดีอย่างเงี้ยนะหมออะไรเงี้ยเราปรึกษา
ตัวเรา อ๋อ มาถาม
แล้วบอกยาเมื่อไหร่ก็ได้ สำคัญตอนนี้เอาให้มันมีความสุขก่อนดีกว่าไหม
อื
เออ
มอันนี้จริง
แล้วถึงมาคุยกันนะ
ใช่
จะออกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าออกไปตอนนี้บางทีอาจจะผิดได้
ค่ะ อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะชอบโทษสิ่งแวดล้อมก่อน
อ
อืม
นะฮะ
ืม
มันมีสองอันปัจจัยที่ทำให้เครียดเนี่ยมันมีข้างนอก
ค่ะ
กับข้างในจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็ไป สอดคล้องกันว่าแล้วเวลาเราจะหาความสุข
ค่ะ
ตรงข้ามกับความทุกข์ก็คือความสุขจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
คนเนี่ยพยายามจะแสวงหาความสุขข้างนอก
ค่ะ
นะตอนนี้เราพบเลยว่า
อืม
ในจิตวิทยาแนวใหม่เนี่ยเมื่อก่อนจะวิเคราะห์ลงไปในอดีต
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ เราจะค่อนข้างไม่ค่อยมองไอ้ลึกๆไอ้จิตใต้สำนึกละแต่เราจะมองเรื่องของปัจจุบัน
ไอ้ภูมิหลัง ค่ะ
ว่ามนุษย์เราเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเศร้ามันเครียดทุกวันเนี่ย มันเกิดจากการคาดหวัง นะ
อืม
เที่ยวหาความสุขจากสิ่งแวดล้อมอ่ะ
จริงนะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมจากงานจากเงินคาดว่าคนนั้นจะดีกับเราจะได้เงินได้ทองอันนี้คือความคาดหวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
expectation นะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วความสุขเนี่ยมันมีสองทาง
ค่ะ
อันหนึ่งคือทางที่จะได้มาจากคนอื่นผมว่าได้สัก
ค่ะ
2%
อ่า
อืม
คาดร้อยได้ไม่เกิน10
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
แต่อีกทางหนึ่งเนี่ย
อีกทางคือเข้ามาค้นข้างในเนี่ย
100% เลยอะ อยู่ที่เรา
อืม
นะ
แท้ๆเลย
บางที อย่างจิตแพทย์เนี่ยถ้าไปปรึกษาใครก็เสียฟอร์มนะ
โอ้น่าสงสารมีความทุกข์
เสียฟอร์มไหม
ตายละโอ้จริงนะ
แล้วเราก็เครียดนะว่าเราเครียดทำไงอ่ะ
เออจริงนะจริง
ค่ะ
ก็มันก็ต้องปรึกษาเพื่อนฝูงนะแล้วเพื่อน
จริง
ค่ะ
จริงจริง
ฝูงบอกแกยังไม่ต้องปรึกษาเลยแกก็เครียดเหมือนกัน
เห็นมานี่ขนาดจิตแพทย์ก็มีความทุกข์
ใช่ใช่ แล้ว
อ่
เหมือนกันค่ะ
ทำยังไง ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยทุกครั้งที่เราผิดหวังหรือว่าเครียดหรืออะไรเนี่ยนะ
า
ค่ะ
อยากจะแนะนำเลยให้กลับมาถามตัวเองว่าจริงๆเราเนี่ย
ชีวิตต้องการอะไร
ต้องการอะไร
อื
ต้องการอะไร
ม
จริงๆต้องการอะไรต้องการถูกหวยรวยหุ้นนี่มันรวยจริงหรือเปล่าถูกแค่10 บาทเนี่ยรวยจริงไหม
อืม
นะมันไม่ได้รวยหรอกแต่มันได้อะไรตรงนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
มันได้ความสุขแป๊บเดียวอ่ะ
เขาทิ้งเราเขาไม่รักเราเขาปฏิเสธเรา
แล้วพอเขารักเราเราถูกเรามีความสุขนะจริงๆเราก็ต้องการความสุข
อ่า อืม
แต่ลืมไปลืมคิดว่าตัวเราเนี่ยมันทำให้เกิดความสุขได้นะง่ายๆนะ
ค่ะ
อืม
แค่เรากลับมาหายใจนะนั่งลงหายใจเล็กน้อยดูไอ้ที่บ้านที่มีอะไรได้กินน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่ง
อืม
นะ
ค่ะ
ไปฟัง พระธุดงค์คนหนึ่งฟังช่องธรรมะ ก็บอกว่าเขาอยู่ที่วัดเขาเครียดมากเลยทำไมงานวัดยุ่งจังเลยหลวงพ่อเลยให้ไปธุดงค์
ค่ะ อ่า อ่
อืม
เดินไปทวายไปพม่า
า ค่ะ
นะลำบากกินกล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ยพอกลับมาถึงวัดจะ
มีความสุขเลย
รู้สึกเลยเอ๊ะทำไม วัดเมื่อก่อนเราบอกเครียดนะตอนนี้กลับมามีความสุขจังเลยสวรรค์อยู่ที่เก่า
สวรรค์เลยอ๋อ
อืม
ที่เดิมแท้ๆสิ่งแวดล้อมเดิมแท้ๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็คือว่าล้อมแดนแท้ๆใช่ไหม
อืมอืม
สวนคนสวนบ้านอื่นนะสวยกว่าสวนบ้านตัวเองเสมอ
แล้วฉะนั้นเนี่ย เราต้องขอบคุณเลยบางทียังหายใจได้ดี
อืม
ค่ะ
นะคนเราจะลืมไปว่าถ้าคุณเริ่มหายใจติดขัดคุณจะมีความทุกข์อย่างมาก
อืม
อืม
หรือบางทีคุณยังเดินได้ดีเนี่ยเมื่อไหร่คุณปวดขาคุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ต้องการอะไรเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าไม่ปวดขานะ
ค่ะ
อืม
มีความสุขแล้ว
อ๋อจริงเนาะ
เห็นไหมถ้าไม่ได้พบความทุกข์ก็ไม่รู้ว่าความสุขอ่ะ
เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ย
มีค่าแค่ไหน
มันอยู่กับเราตลอดเวลาเลยแต่บางทีเราไม่เห็นไง
ค่ะ
ค่ะ
อื
เราขยับเราเปลี่ยนอยู่ตลอดเราก็เลยไม่เห็นว่าจริงๆความทุกข์มาอยู่กับเรา
ม
ค่ะ
ความสุขมันก็ค้นหาได้ที่เรา
อืมอืม
ค่ะ
นะอย่างถ้าเราดูตำราจิตวิทยาหรือเราอ่านอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยบอกเราว่าคุณต้องไปจัดการอย่างนั้นอย่างนี้กับคนอื่น
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นจากการ
จัดการตัวเรา
อืม
หายใจ
จัดการจิต
อืม
เข้าออกใช่ไหม
เราค่ะ ค่ะ
ผ่อนคลายนอนสบายๆ
ค่ะ
นึกถึงเรื่องดีๆ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็ ถ้ายังคิดไม่ได้อีก <laughs> คิดจะลบอยู่ตลอดเวลามองอะไรในแง่ร้ายตลอดก็ต้องถามอีกว่าจริงๆแล้วเราที่เราคาดหวังเนี่ย เราต้องการอะไร
อืมอืม
แล้วกลับย้อนกลั
อืม
อืม
บมาดูตรงนี้อีก
ค่ะ
จริงๆต้องการชนะต้องการมีความสุขนั่นเอง
อืม
ใช่ไหม
ก็ต้องหาตัวตนให้เจอ
แต่ถ้ามันคาดหวังแล้วเราทำได้
ค่ะ
เอาเลยทำเลย
อืม
ให้มันได้ตรงนั้นเลยมันก็เป็นความสุขของหนู
อืม
ชั่วคราวนะ
อืม
แต่ถ้ามันผิดหวังขึ้นมาเนี่ยคงต้องวางตรงนั้นไว้แล้วก็กลับมา
อืม
อืม
หาความสุขที่ตัวเอง
เอาชีวิตไปเสี่ยงกับ2%แห่งความสำเร็จด้วยการคาดหวังก็ไม่
อืมอย่างเนี้ยอย่างทีเมื่อก่อนเนี่ยก็เอ๊ะทำไมมันขับรถกันเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมพูดไม่รู้เรื่องทำไมนี่นะ
อืมอืม
เราคงไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขายาก
ค่ะ
นะฮะเราต้องมานั่งรู้ตัวเฮ้ยใจเย็นๆไว้ก่อนอย่าไปบีบแตรไล่เขาเขาแซงเราต้องแซงกลับอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยนะ ในที่สุดจะยิงกันตาย
ค่ะค่ะค่ะ
อื
ใช่ไหมฮะ
ม ก็ข่าวคราวที่เกิดนะคะก็ต้อง
วันนี้
เขาบอกว่ามันก็วิธีคลายความเครียดเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องมีอะไรหนึ่งรู้จักควบคุมตัวเอง
บอกว่าวันนี้ อืม
ทำบ้านให้เป็นวัด
อืม
พระท่านสอนเลยใช่ว่าการทำบ้านให้เป็นวัดไม่ยาก แค่คุณรู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่โกรธ
อืม
โกรธไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าแสดงให้มันความโกรธออกไปมีสมาธิ
ก้าวร้าว
อืม
อ่า
สมาธิเนี่ยเป็นพื้นฐานของ
อืม
สติ
ความสุข
อืม
นะ มีพลังจิตเกิดจากสมาธิ แต่คนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีสมาธิจะเห็นว่าเด็กสมาธิสั้น
ใช่ค่ะใช่
เยอะมาก
ใช่
ค่ะ
ซนแล้วก็วอกแวกนะไม่รู้เล่นมือถือเยอะเปล่า
ใช่ เป็นไปได้ เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ว่าเราถ้าเล่นอย่างมีสติ
ใช่ค่ะ
เราจะทำให้มันจะมีประโยชน์กับเรามากแต่เล่นไม่ใช้ไม่ถูกต้องก็เลย
เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ ค่ะ
ไปทำลายสมาธิได้
ก็ต้องอันนี้ก็ต้องควบคุมนะคะก็คือหมายว่าคือเราคนเราเนี่ยอาจจะรู้ตัวเองแต่บางทีเนี่ยเราไม่สามารถจะคุมความประพฤติของตัวเองได้ในบางคน
ใช่ใช่ สมาธิแต่สุดท้ายสำคัญคือสติปัญญา
อืมอืม
แล้วก็พบเลยสติปัญญามันเป็นปฏิภาคผกผันคือมันส่วนกลับกับอารมณ์
อืม อืม
ถ้ากำลังหงุดหงิดอยู่จะไปเรียกหาสติปัญญา นะไม่มี
ทั้งหมดที่จริงเกิดขึ้นได้ถ้าเรา
ถ้าอยู่ที่ตัวเราเลยเนาะ
เวลาเราเครียดยอมรับแล้วก็สักพักหนึ่งสภาวะของจิตเนี่ยนะหลักการที่สำคัญที่สุดเลยเกิดขึ้นก็หายไป
อืมอืม
อยู่เฉยๆเหอะไม่ต้องทำอะไรคุณนั่งตรงนี้เครียดคุณย้ายไปนั่งตรงนู้น เดี๋ยวหายไปเองอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
ค่ะ
กำลังเครียดอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งไปฆ่าตัวตายพรุ่งนี้ค่อยฆ่าก็ได้
อืม
อืม
หยุด
อย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่ง
อืม อืม
เสียดายนะบางคนไปฆ่าตัวตาย
ขับรถเร็ว ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
มันกินยาฆ่าหญ้ามานอน พอวันรุ่งขึ้นโอ้โหทำไงอะ
เริ่มรู้สึกตัวไม่
แล้วไอ้ยาฆ่าหญ้ามันกินเข้าไปแล้วอะ
อยากตาย
อ้อ
มันแก้ยากนะมันค่อยๆออกฤทธิ์อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเครียดอย่าเพิ่งทำอะไรนั่งหายใจไปก่อน นะ
ค่ะ
ลมหายใจเนี่ย
อืม
ผมนึกถึงสกสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ให้นะจดเอาไว้ผมกลัวลืมเนี่ย
ค่ะ
ปี 2541 หรือไงเนี่ยหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตอนนั้นคนเครียดฆ่าตัวตายเยอะ
ค่ะ
ท่านเขียนท่านให้สกสท่านพระราชทานสกสอันหนึ่ง เป็นรูปคนยิ้มรอบเลยนะแล้วก็มีนางเมขลา
อ๋อ
นะแล้วก็ท่านเขียนท่านพระราชทานให้ว่า
ค่ะ
ใจ เอ๋ยใจ ใจหนอใจเนี่ยนะฮะใจหายใจคว่ำ
อืม
หายใจยาว ใจดีสู้เสือ
อืม
นี่นะ
ลึกซึ้งมาก
อืมลึกซึ้งลึก
คือ
แต่
ซึ้ง
ปัญหาอย่าหนีนะแต่ตั้งหลักหายใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเผชิญมัน
มีนัยยะ
ใช่นะคะปัญหาทุกปัญหาแก้ได้ถ้าเรารู้จักที่เราจะใช้สติปัญญาแล้วก็เอามาควบคุมนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ความรู้แต่ว่ายังได้ไม่เต็มที่เลยนะคะเพราะเราก็ยังมีความเครียดกันอยู่แต่เพิ่งเชื่อนะคะว่าใครได้ดูเรื่องราวของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเอากลับไปแล้วก็ไปปรับใจของเราเนี่ยค่ะว่าเราควรที่จะตั้งอยู่กับสติแล้วก็มีฝึกได้นะคะ
ฝึกได้ ฝึกได้อันนี้เรียนได้เลยเพราะ
ทุกอย่างฝึกได้
และที่สำคัญก็ต้องอยู่กับความจริงแล้วก็
ว่า
อืม
ถามตัวเองบ่อยๆว่าความสุขอยู่ตรงไหน
ครับสำคัญมากๆเลยครับคือต้องไม่โกหกตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ
เครียดก็เครียดไม่เป็นไร นะอย่ากลัว
ว่าจงรักตัวเอง
ค่ะ
มันมีปัญหาเดี๋ยวปัญหาก็ไป
เยอะๆนะคะ รักตัวเองเยอะๆฟ้าหลังฝน
มันทุกข์ หายใจไว้เนี่ยไม่ตายเราก็บอกงี้
ค่ะนะคะใครยังมีความเครียดนะคะใครยังมีความเครียดเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็เปิดให้ได้ใช่ไหมน้องแอร์ถาม
ค่ะ
มีปัญหาคือความเครียด
ถามมาได้เลยนะคะที่แฟนเพจของรายการนะคะ www.facebook.com/100storytv ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอ
ส่งมากันได้เลย
เข้าไปเราจะสอบถามให้มาตอบบ้างว่าวิธีคลายความเครียดของแต่ละบุคคลเนี่ยทำยังไงปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมีทางออก
ซึ่งแน่นอนที่สุดทางโรงพยาบาลพหล
ค่ะ
ก็จะมีแผนก
จิตเวช
จิตเวชที่มีสามารถถ้าคิดว่าแบบ
ครับ
ต้องจำเป็นจะต้อง
ไม่ไหวแล้ว
คือไม่ต้องถึงกับเป็นมากก็ได้เป็นน้อยเครียดเราก็มีคลินิก
ค่ะ เพราะว่าวันนี้
psychosocial clinic ซึ่งจะอนาคตเราจะเปิดรับแบบวัยรุ่น
อื ม
ซึ่งวันนี้เท่า
ที่
ค่ะ
ที่
มีปัญหาหรืออะไร
เราได้มีโอกาสได้เรียนสนทนากับคุณหมอชุมพลเราก็รู้สึกสนุก
สนุกไหมคะสนุก
มากๆนะคะ
สนุก
นะคะ
สนุกมากๆนะคะ
ค่ะ
คุณเปิ้ลบอกแล้วค่ะเมื่อกี้แอบกระซิบบอกว่า
ก็ได้ข้อคิดดีๆ
ไม่ใช่เทปนี้แล้วคุณหมอจะไม่มาอีกนะคะ
ต้องเรียนเชิญอีกค่ะ
นะคะ
สงสัยต้องมีอีกหลายเทปนะคะค่ะ
ใช่เลยค่ะเอาละค่ะวันนี้เราขอขอบคุณนะคะคุณหมอจุมพลสมประสงค์นะคะสวัสดีขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน